โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณชุมชนวัดภูผาพิมุกนะครับ
บ้า
จะมาดูการทำขนมเดือนสิบหรือขนมเจาะหูของประเพณีชาวใต้ ที่พัทลุงเราเรียกว่าขนมเจาะหูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่จวนนะครับ บ้านเลขที่ 12 นะครับ ซอย 6 ถนนบำรุงดอนยอตำบลขวาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง สวัสดีครับแม่จวนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราถึงการทำนุ่มเดือนสิบที่
อ๋อ
มันเป็นประเพณีเลย
แล้วไปนี่เดือนสิบ
ต้องทำมาตายายกิน
มัน ตายายขีนไอ้นี่ฮะ
มัน เราทำซ่องครั้งใช่ไหมตั้งแต่ตอนรับ
ช่องกลาง
ตายายเดือนสิบแหละ
มันเดือนสิบเรกวันที่ตาด้วยเดียว
ว่าที่ผ่านไปแล้วนะครับ
อ๋อวันที่22
ที่ผ่านไปแล้วปีนี้นะครับ แต่ถ้าจะพูดกันจริงๆคือวันแรม
มัน มัน
หนึ่งคำไหม แรมหนึ่งคำไปจนถึง 15 คำแล้วเนี่ยนะจะส่งตายาย
กำไม้ กำไม้ไม่รู้
นะครับ นี่เป็นการรับส่งตายายตอนวันที่6 ที่จะถึงนี่นะครับ
ช่วงตายาย
ก็จะมีการทำขนมเนี่ยนะครับ
มัน
แต่ก็ว่าขนมเนี่ยมันเป็นคติธรรมคติความคิดที่เปรียบเทียบเหมือนกับอะไรเนี่ยไม่ต้องเปรียบเทียบพอท่านดูในคลิปอื่นก็แล้วกันคลิปนี้ทำง่ายๆนะครับ
มันเนี่ย ไอ้นี่ ช่วงตายายไอ้นี่
ตอนนี้มีคนมาทำขนมเห็นไหมเขาทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ลูกแม่จวน
ค่ะหลังค่ะ
ลังนี่คนนึงนะครับ
อันนี้น้องจอยค่ะ
น้องจอย
กะล้านค่ะ
เป็นร้านและแม่จวนนะครับ
สวัสดีค่ะ นี่กะล้าน
นี่ร้านนะครับสวัสดี
อันกะลา
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับมาช่วยกันทำนุ่มนะนี่เป็นประเพณีเราไม่น่าจะทิ้ง
นึกถึงอดีตนึกถึงอดีต
นึกถึงอดีตพอหลายคนคิดว่าไม่มีเวลาทำไปซื้อนะครับมันก็ไม่ว่ากัน
เดือนแจง แอนไม่รู้ไม่รู้
แต่ถ้าว่าเรามีเวลาทำเนี่ยผมอยากให้ทำกันเองเผื่อรวมพลลูกหลานนะครับสมัยก่อนไม่มีเพลงที่จะไปซื้อนะครับไม่มีเพลงทุ่งต้องทิมนะครับทิมกับครอกกันนะแล้วก็มาเร่ง
ต้องตีม มันไหม
หรือไม่ก็บางฐานก็เอาแป้งไปบดกับครอกบด แล้วก็เอามาทับให้มันแห้งนะครับแล้วมาตากแดดกว่าจะได้เป็นขนมนะครับแล้วน้ำมันก็ไม่มีซื้อสมัยก่อนก็จะใช้
เคี้ยว
ใช่น้ำมันมะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าว
เคี่ยวน้ำมันมะพร้าวขูดเปล่ากันนะครับพอถึงเดือน10เนี่ยนะครับ
ซึ่งตามหัวกำเดือนแจงไอ้ยะนึกถึงอดีต
เดือนแจง มีความสุขนะครับนี่คือเป็นการ
มีความสุขนึกถึงอดีต
สร้างงานให้เกิดขึ้นในชุมชน แล้วส่วนมากก็จะทำให้ตายายที่เป็นอยู่กินกันเลยนะครับส่วนมากก็จะใส่หม้อใส่ไล่ไปคว้าคนเกกันสมัยก่อนผมเห็นแม่พาไปคว้ากันนะครับนะ
มันในตู้กันเลย
ใช่ที่ว่านอกจากที่ว่าคนตายที่ขึ้นมาจากนรกนะครับเพื่อมาเยี่ยมลูกหลานภายใน15
ตุ่มไปกว่า
วันนะครับหลังจากนั้นก็จะกลับไปสู่นรกตามเดิมตามกติชนชาวใต้ก็เรียกว่าศาสตร์เดือน10นะครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้2ภาษาครับ
ดีค่ะ
ครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ